ผมก็จะมารีวิวแอปนี้นะครับ ใครที่ว่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเงินใน wallet ผมมีอยู่605 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเงินผ่านแอปฟรีนะครับ คอยดูนะครับ กดแรกนะครับ เดี๋ยวจะได้เงิน ตรงนี้ให้ใส่เบอร์ของเราที่ลงทะเบียนไว้กับแอป wallet นะครับ เมื่อกี้600นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ได้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่เข้าแป๊บนึง ได้มาแล้วนะครับ300เมื่อกี้ ง่ายๆครับ ใครสนใจแอปนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะครับ